สวัสดีค่ะนี่มิวสันกับเมียฝรั่งคนอุบลนำคนเก่าคนเดิมนะคะน้องมือนี้พี่นินสิมาคุยกันเรื่อง พลังจักรวาล ดูดซับดูดโน่นดูดนี่ดูดแม่งทุกอย่าง ก่อนอื่นนี่ ถ้าพี่นินได้พลังนี้มาเนี่ยพี่นินจะดูดอะไรพี่นินจะดูดเอาความฉลาดความเก่งปัญญามาเยอะๆก่อน ก่อนจะเชื่ออะไรนี่ต้องดูดเอาก่อนดูดเอาความเก่งความฉลาดความมีปัญญามาก่อนนะความมีสติอะไรพวกนี้นะ ดูดมาเสร็จปุ๊บจะได้รู้ว่าพลังจักรวาลนี่มันมีจริงไม่จริง เขาบอกว่าพลังจักรวาลเนี่ยนะ ถ้าคุณเชื่อ คุณจะรู้ว่ามันจะเกิดเกิดขึ้นจริงกับคุณถ้าคุณไม่เชื่อมันจะไม่มี อันนี้เรื่องจริง ถ้าคุณเชื่อสิ่งใดสิ่งนั้นมันจะเกิดถ้าคุณไม่เชื่อมันไม่เกิด พี่นินไม่เชื่อว่าพลังจักรวาลนั้นนะมีจริง มันเกิดกับพี่นินไหมไม่เกิดพี่นินเชื่ออยู่อย่างเดียวคือว่าเชื่อตัวเองเนี่ยทำให้มันเกิด พลังจักรวาลมันก็เลยด้อยลงไปนะแต่ถ้าคุณไม่เชื่อในตัวเองเชื่อพลังจักรวาล คุณจะอะไรนะได้อะไรมาคุณก็จะเชื่อว่านี่คือพลังจักรวาลมอบให้แก่คุณท่านผู้ชมคะ มันเป็นอย่างนี้ค่ะแต่ถ้าคุณไม่เชื่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันมาเพราะว่าตัวของคุณเองอะซะแค่นี้เองนะท่านผู้ชมถ้าคุณเชื่อเชื่ออู้พลังจักรวาลจะต้องไปหาอาจารย์คนนั้นไปหาอาจารย์คนนี้ เวลาคุณได้อะไรมาคุณจะคิดว่าเป็นเพราะอาจารย์ แต่ถ้าอย่างพี่นินเนี่ยพี่นินไม่ไปหาใครเลยเนี่ย พี่นินก็เชื่อว่ามันมาเพราะตัวของพี่นินเอง มันเป็นความเชื่อ ของคุณเองนะ กระเป๋า ดักทรัพย์ มันดิดิดิ ถ้ามันดักได้จริง คนที่ทำกระเป๋า ถ้าพี่นินเป็นคนทำเองนะ กระเป๋าดักทรัพย์ ทำขึ้นมาเอง พี่นินจะไม่ทำมาขาย และพี่นินก็จะไม่ทำใบกระจุงกระจิง พี่นินจะทำใบเท่าบ้าน ยิ่งใหญ่ยิ่ง ดักทรัพย์ได้ดี ได้เยอะ ไม่ต้องให้ใครเลยดักเองฮะดักเองแล้วทำไงฮะ ดักเองเป็นคนใจบุญนะทำบุญเนี่ยคนอื่นไม่ต้องดักฉันดักคนเดียว อยู่เฉยๆ เดี๋ยวไปแจก สรรพคุณของกระเป๋า ไม่ใช่แค่ดักทรัพย์อย่างเดียว ยังให้โชคให้ลาภคุณอีกถูกหวย สิบสองล้าน แม่งมึง คนที่ขายกระเป๋า มึงเก็บไว้เองหมดทุกกระเป๋าเลยมึงไว้ดักสิบสองล้านมึง มึงไม่ต้องขายกระเป๋าใบละพันสองพันห้าร้อยอะไรเงี้ยมึงไม่ต้องไปขายมึงเข้าใจไหม กูจะโดนอะไรไหมเนี่ย เอาจริงๆเอาจริงๆนะคนเราเลยนะ บางทีนี่นะเฮ้ยทำไมก็รู้นะว่ามีความโลภมีความอยากพอมีความโลภมีความอยากนี่ไสยศาสตร์นี่จะฟูฟ่องนะมีความโลภมีความอยากไสยศาสตร์จะฟูฟ่องนะถ้าคุณไม่มีความโลภมีความอยากเนี่ยคุณจะคิดเป็นวิทยาศาสตร์ขึ้นมาทันที คิดอันนี้อันนี้อันนี้บวกอันนี้ได้อันนี้อันนี้บวกอันนี้ได้อันนี้คุณจะคิดเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนั้นนะคิดออกมาตามความจริงว่าเฮ้ย ถ้ามันได้จริงจริงๆเนี่ยเรื่องเงินทองเรื่องอะไรพวกนี้พลังพวกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ โอ้ทำไมมันไม่ทำให้ตัวมันนะรวยรวยรวยแล้วทำไมต้องมาแบบว่าขายอย่างนี้ขายอย่างนั้นให้คนอื่นคนนี้ก็มาซื้ออะไรของคุณเพื่ออะไรไม่เข้าใจเออแค่นี้ให้ฝากไปคิดนะฝากไปคิดนะ อย่าเชื่ออะไรให้มันง่ายๆนะ แค่นี้แหละ